จดหมายเหตุกรุงศรี
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพหรือนิยมเรียกว่าเมืองโบราณศรีเทพแบ่งพื้นที่ภายในคูน้ำคันดินออกเป็นสองส่วนคือเมืองในและเมืองนอกซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของเมืองนี้ครับเมืองในมีโบราณสถานสำคัญประกอบด้วยเขาคลังในซึ่งชื่อนี้มาจากความเชื่อว่าที่นี่เป็นที่เก็บสมบัติครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเขาคลังในก็คือวัดเก่าแก่ในศาสนาพุทธสมัยวัฒนธรรมทวารวดีโดยมีปรางสองพี่น้องและปรางศรีเทพเป็นศาสนสถานของศาสนาพราหมณ์ฮินดูทางด้านทิศตะวันออกของเมืองในคือเมืองนอกครับซึ่งมีสระขวัญเป็นสระน้ำสำคัญอยู่กลางเมืองส่วนนอกเมืองโบราณศรีเทพจะเป็นที่ตั้งของเขาคลังนอกนั่นเอง ไฮไลท์เมืองโบราณศรีเทพมีให้ชมต่อพรุ่งนี้ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย